เมื่อได้ยินได้ฟังอะไรมา อย่าไปหูเบาอย่าไปเชื่อง่ายยิ่งทุกวันนี้เพราะมันมีทั้ง Facebook YouTube โซเชียลสื่อข่าวต่างๆระดมบอกกล่าว ไอ้พวกที่หูเบาทั้งหลาย กระโดดโลดเต้นเมื่อได้ยินมาแล้ว ไม่ได้ฟังเหตุไม่ได้ฟังผลเขาพูดด้วยเหตุอันใด ในการที่เขาพูดหรือเขาแสดงมานั้น อย่าไปเป็นผู้หูเบากระโดดโลดเต้น อย่าเป็นคนเชื่อคนง่าย แต่ก็จะเป็นคนหูตึงไม่ยอมฟังใครเลย ถ้าไม่ยอมฟังใครเลยที่หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังก็เหมือนกับ ถ้วยน้ำชาสีถ้วย ถ้วยหนึ่งคว่ำถ้วยหนึ่งหงายแต่ก้นรั่วถ้วยหนึ่งน้ำเต็มแก้วแต่ถ้วยหนึ่งมันพองน้ำพองแก้วน้ำไม่เต็มแก้ว หลวงพ่อก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังว่า ไอ้พวกที่น้ำคว่ำแก้วเทใส่ยังไงมันก็ไม่เข้าถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับคนทั้งหลาย ไม่ยอมฟังใครหัวดื้อหัวรั้น เชื่อแต่ตัวเองไม่ยอมเชื่อใคร ปิดหูปิดตาไม่ยอมฟังคำเสียงคน ผู้หวังดีแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว แก้วอีกใบหนึ่ง หงายปากจริงอยู่แต่ก้นรั่วเทน้ำชาเฉยๆรั่วหมดถ้าจะเปรียบเทียบกับคนก็ฟังได้ทุกอย่าง ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาแต่ว่าไม่นำมาประพฤติปฏิบัติไม่ได้กลั่นกรองไตร่ตรองเพราะเหตุใดเพราะมันรับไม่อยู่เพราะใจมันรั่วเหมือนกับถ้วยชามันรั่วมันเทน้ำไม่อยู่ แต่แก้วที่สามเนี่ย น้ำชาเต็มแก้วเทน้ำแสดงมันก็ล้นคนประเภทนี้คล้ายๆกับว่ารู้หมดทุกอย่าง ข้าเนี่ยรู้หมดทุกอย่างอย่ามาสอนอย่ามาพูดข้ารู้หมดแล้ว ประเภทนี้ก็มีอีกมากเหมือนกันไม่ยอมฟังคำใคร เป็นผู้ฉลาด รู้หมดทุกอย่างแต่พอเข้าจริงๆตัวเองจะฉลาดได้ยังไงมันรู้แต่เพียงที่รู้ตนเองสิ่งที่มันโง่นะมันมีตั้งมากมาย มนุษย์น้ำเต็มแก้วนะมันมีมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะแต่น้ำพองแก้วเนี่ยคือน้ำไม่เต็มแก้วนะพร้อมที่จะรับฟังเหตุผลของผู้ใดใครก็ตามมาเทใส่นะฟัง ถ้าเขาเทมาเขาพูด มากันกรองดูอีกพูดไม่ได้มีเหตุมีผล มีแต่เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นมาใส่ในแก้วไว้ เราพิจารณาดูแล้วไม่ได้เรื่องเททิ้ง ไม่เอา อันนี้คือว่าน้ำไม่เต็มแก้วนะพร้อมที่จะตรวจตราดูกันกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลเพราะนั้นพวกเราตรวจตราดูตนเองนะท่านนี่พวกเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนน้ำเต็มแก้วหรือน้ำพองแก้วหรือแก้วก้นรั่ว หรือน้ำล้นแก้วให้พวกเราศึกษามองตนเองทีนะ